สวัสดีครับ คลิปนะครับเป็นการทำนายดวงของชาวลัคนาธนูราศีธนูนะครับ ให้ผลในช่วงของเดือน มิถุนายนนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงในเรื่องของความรักเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเอ่อ ขอว่าไม่เอาไป ทะเลาะกับแฟนตัวเองนะ <laughs> ถ้าต้องการสำหรับคนโสดก็ขอให้เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตคู่นะครับ เอ๊ะในการเจอเรื่องเรื่องราวความรักที่ดีนะครับ ทั้งคนโสดและคนมีคู่แหละนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก Facebook Page ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์โดนะครับ ทั้ง สองช่องทางเลยนะครับ ตอนนี้ทาง YouTube ก็มี playlist อื่นๆด้วยเนาะในเรื่องของ Pick a Card นะครับ ตอนนี้มา อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนาะแล้วก็ Pick เอ่อ Vlog นะครับ ก็ อี พี ที่ สาม นะครับ แต่ อี พี อื่นๆก็จะทยอยตามมานะครับ แล้วก็ดวงรายสัปดาห์ขอติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะทำให้นะครับในช่วงพรุ่งนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้เย็นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ทั้ง ทาง YouTube แล้วก็ฝากกดไลค์ Facebook Page ด้วยนะครับ เพื่อว่าบางทีโดก็จะอัปเดตอยู่สองช่องทางแหละนะครับ แล้วก็บางทีก็จะมีในเรื่องของการดูดวงฟรีด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับคน มีคู่นะครับของชาวธนูนะครับ ผู้ที่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไป หรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆเนาะ ขอให้มาดูครึ่งแรกนะครับ ครึ่งหลังโดจะติด time stamp ไว้ให้นะครับ อ่ะ เอ่อ รอยต่อก่อน รอยต่อเข้า พฤษภาต่อเข้ามิถุนา มันเป็นในเรื่องของบางที เอ่อ ชาวธนูรักแฟน รักคนรักของเรานะ แต่ทำไมเรามีความรู้สึกว่าหลายๆ หลายๆ บาง บางพฤติกรรม บางพฤติกรรมของคนรักทำให้เราสับสน อืม คือฝั่งชาวธนูอ่ะค่อนข้างที่จะ คือก่อนหน้านี้ ยังมีความรักยังยังปรารถนาดีอะไรต่อกันเยอะอยู่นะครับ อืม เพียงแต่ว่าพอถึงเวลามันพอถึงจุดหนึ่งอะเนาะ ในช่วง รอยต่ออย่างที่โดบอกอาจจะเป็นช่วงที่อัดคลิปอยู่เนี่ยมันเป็นภาวะของการที่บางทีสร้างความสับสนให้กับเรา เพราะมันเหมือนกับว่าเขามามามาหาชาวธนูแบบไม่เต็มตัว อืม มันเป็นในเรื่องของความบางทีลึกๆมันเป็นความว้าวุ่นในจิตใจอ่ะ อืม ที่บางทีเราก็อยากถามเขาตรงๆนะ แต่ไม่เอา อยากพูดกับเขาตรงๆ แต่ ลึกๆเรากังวล เพราะอะไรเรารัก เรารักเลยแหละ เรารัก แต่เราก็กังวลไปด้วย เพราะเรามีความรู้สึกว่าบางอย่างที่เขาแสดงออกมา ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการง้อหรืออะไรก็ตาม มันทำให้บางทีอ่ะ ชาวธนูก็สับสนเหมือนกัน อืม ก็แต่ถามว่าจะเก็บทรงไว้แหละ บางทีมันเป็นลักษณะของการที่บางทีปิดตาข้างเดียวในคู่ที่ไม่ปกติมันเป็นในเรื่องของการที่บางทียอมปิดตาข้างหนึ่งเพราะรู้ว่าเขาก็ไม่ได้ซื่อในความสัมพันธ์เท่าไหร่อืมประมาณนั้นเลย ภาพรวมในช่วงเดือนมิถุนาเป็นยังไงบ้างอย่างแรกก่อนเนาะ มันมีการรอคอยการคาดหวังการที่บางทีจะได้มาเจอกันอืม ค่อนข้าง จริงๆค่อนข้าง ไม่หวานนะแต่ก็ไม่แย่อืม ในบางคู่มันเป็นลักษณะของการที่บางทีอาจจะทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองนึกอยากจะมาก็มาหรือบางทีนึกอยากจะหายก็หายคือเป็นเป็นความไม่สม่ำเสมอซึ่งมันทำให้อีกฝั่งหนึ่งรอได้ อืมซึ่งอาจจะเป็นตัวชาวธนูเองที่บางทีก็คาดหวังเนาะคาดหวังว่าเออเขาจะทำยังไงกับเราเขาจะพัฒนากับเราไหมเขาจะไปต่อกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความคิดที่บางทีอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาเลย แม้ว่าบางทีเขาก็ ไม่ได้ อย่างที่โดบอกเนาะคือบางทีเขาค่อนข้างทำตามอารมณ์เยอะเหมือนกัน ฝั่งเขาว่ามันคือแบบสองเหรียญเลยอ่ะอืมแล้วยังมีในเรื่องของ Nine of Cups คือบางทีเขาเอาอารมณ์เป็นใหญ่เหมือนกันในบางครั้ง แต่ถามว่าลึกๆชาวธนูคาดหวังว่าให้เขาดีขึ้นไหมใช่ครับคาดหวังว่าให้แฟนดีขึ้นอืมประมาณนั้นเลย ภาพรวมในช่วงเดือนมิถุนาไปแล้วเนาะ ทีนี้มาขยายบ้างนะในช่วงต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ต้องบอกก่อนว่าชาวอาจจะเป็นตัวชาวธนูที่บางทีก็ จับสังเกต แฟนตัวเองหนักมาก The Hermit ขึ้นมาเลยอ่ะหรือบางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อรักต่างวัยนะครับต้องบอกแบบนี้เลยคือบางทีมันเป็นลักษณะของการที่บางทีจับสังเกตตะเกียงหาเลยอ่ะอืมเพราะเราอยากรู้ความจริง เราอยากรู้ความจริงว่าสิ่งที่สิ่งที่เราคบกันมาเราเพียรสร้างกันมาตลอด มันคืออะไรในอีกกรณีหนึ่งมันเป็นการที่บางทีเราอยากรู้ว่า ในความสัมพันธ์เนี้ย ซึ่งถามว่าคุณจะได้รู้นะครับโดบอกอย่างนี้เลย มันเหมือนกับว่าเขา เอาพูดตรงๆเจ้าชู้อะเออในความเจ้าชู้เราก็อยากรู้ความจริงว่า คนในใจเขาอะ ยังเป็นเราอยู่ปะ ประมาณนั้นเลยคนในใจของ แฟนชาวธนูหรืออาจจะเป็นตัวชาวธนูเองไพ่อาจเกิดขึ้นสลับกันได้มันเหมือนโดนส่องอยู่ตลอดเวลาซึ่งบางทีมันทำให้มีคำถามเหมือนกันว่าคนในใจคุณยังเป็นเราอยู่ปะ หรือเป็นคนอื่นไปแล้ว อืม ประมาณนั้นเลย ในช่วงกลางเดือน อย่างที่บอกว่าบางทีมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีเอาแต่ใจ อืมเอาแต่ใจจนบางทีเรารู้สึกหงุดหงิดจนเราต้องอยากรู้ความจริงว่าในสิ่งที่เขาแสดงออกมามันเป็นความจริงที่ เขาอยากทำเขาอยากแสดงอะไรให้เราเห็นหรือให้เรารู้เออ เป็นอย่างนั้นก็ได้ ในช่วง กลางเดือน กลางเดือนนี้โดต้องบอกก่อนว่า อืม โดมีความรู้สึกว่า กลางเดือนน่ะมันจะเป็นใน ชาวธนูจะ ไม่ไม่กระเตื้องไปทางเขาเยอะละ หรืออาจจะเป็นแฟนชาวธนูที่บางทีก็ไม่อยากกระเตื้อง คือเหมือนจะไม่ค่อยพยายามมากละ อืม จะจะจะคงความสวยงามของตัวเอง ความมีคุณค่าของตัวเองอ่ะ อืม อ่ะอยากคุยก็คุย อยากคุยก็ได้ คนภายนอกหรือบางทีคนที่ เรียกว่าไงดีอ่ะ คนที่บางทีแบบ คือบางทีอ่ะมันมีในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะ ต้องบอกตรงๆ แต่บางทีมันเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ ในการพัฒนาความสัมพันธ์น่ะ มันมีความไม่หวาน อืม ภายนอกอ่ะ มีแต่คน คนอื่นอาจจะรับรู้ อาจจะเป็นในวงเพื่อนเนาะ อาจจะมีการรับรู้ว่า เออ คนคนนี้เป็นแฟนกับชาวธนู แต่ถามว่าในความจริงอ่ะ ชาวธนูก็ อ๋อ ก็แฟน ก็ปกติ ก็ แต่การที่บางที เน้นทำให้ดูมากกว่า อืม เน้นทำให้ดูมากกว่าที่จะ ไปโพธนาบอกใครว่า <laughs> ว่าคนนี้แฟนฉัน จะไม่เป็นลักษณะของการคลั่งรัก ไม่มีนะครับ อืม โมเมนต์นี้ของชาวธนูอย่าคาดหวังนะครับ ไม่มี แต่เหมือนอยากให้รู้ซึ่งกันและกันมากกว่าว่า เออ ฉัน ฉัน ฉันทำ ฉันพยายามให้เท่านี้ ในบางคู่ที่อยู่ด้วยกันมานานเนี่ย มันเป็นในลักษณะของการที่บางทีอ่ะ อาจจะมีในเรื่องของการส่งเสริมกันในเรื่องของการเงิน คือบางทีอาจจะแบบ เออ support กันเรื่องการเงิน อาจจะมีการเปย์กันบ้าง อืม ว่าแบบ เออ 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 อันนี้ให้นะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ให้แหละ ซึ่งคนที่ได้รับมาบางทีอ่ะ พอใจในระดับหนึ่งนะ แต่ลึกๆก็มีความรู้สึกว่า ก็ยัง ก็ยังไม่ได้มั่นใจในตัวชาวธนู หรือสิ่งที่ชาวธนูให้มา เพราะลึกๆเขาก็ แอบนอยนะ กับการที่แบบว่า เขาค่อนข้างคาดหวังไง ว่าจะอาจจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า อืม บางคนในความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ อยากที่จะ เอ้ย ต้องถึงกว่านี้ อยากได้แบบ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่านี้ เออ ไม่ได้หรอ <laughs> แค่นี้พอแล้วหรอ หวานกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอ ประมาณนั้นเลย <laughs> นะครับ ในช่วงปลายเดือนนะครับ เป็นยังไงบ้าง คู่ที่ปกติก่อนนะ คู่ที่ปกติเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่บางทีอึดอัด อืม อยากให้คนรักโตกว่านี้ เพราะกลางเดือนเราก็บอกแล้วว่า เออ ไม่หวาน <laughs> ไม่หวานนะ อยากเน้นในเรื่องของการทำให้ดู อยากมีวุฒิภาวะให้แฟนเห็น อืม อยากมีวุฒิแสดงวุฒิภาวะให้แฟนเห็น เพราะฉะนั้นการที่มานั่งคาดหวังกับชาวธนูมากๆ หรือบางทีเราไปคาดหวังกับแฟนมากๆ อึดอัดนะครับ อืม แต่เขาจะไว้มากตัวเอง ระวังในเรื่องของอีโก้ใส่กันด้วย ต้องบอกแบบนี้เลยบางทีการที่บางทีไม่ยอมกัน เพียงเพราะว่าการแสดงออกที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ อืม ทีนี้มาดูฝั่งแฟนนะ แฟนชาวธนูเป็นยังไงบ้างเนาะ ธาตุดินสองใบเลย แล้วก็มีธาตุ โอ้ ธาตุดินเบอร์ใหญ่ด้วยครับ ขออนุญาตอ่านรวบเลยนะ ทั้งเดือนเขาเป็นยังไงบ้าง แฟนชาวธนู เดี๋ยวมีความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะ บางคนอ่ะอาจมีการที่ง้อด้วยการขอพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ ง้อชาวธนูด้วยการขอพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงกลางเดือน อืม เนาะ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงกลางเดือน เพราะอะไร มันเหมือนกับว่าเขา เขาพยายามที่จะหลุดออกมาจากกรอบเดิมๆจากคอมฟอร์ทโซน พินิจพิจารณาดีแล้วในช่วงต้นเดือนว่า เออ คนนี้แหละ แม้ว่าจะคาดหวังว่าเจอคนที่ดีกว่านี้ แต่ถ้ามันเป็นยัง ยังปัจ ณ ปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังเป็นคนนี้อยู่ไง ก็จะทำให้ดีที่สุด ในคู่ที่คบกันอยู่แล้ว ดูมีความรู้สึกว่าอาจจะมีข่าวดีในเรื่องการเงิน หรือบางทีมันก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์ แม้ว่าบางทีก็จะมีความอึดอัดใจกันบ้าง แต่ก็จะดูแลให้ดีที่สุด เพราะอะไร เพราะเลือกมาแล้ว เราจะไม่ยอมให้เขาอมทุกข์ คิดอะไรคนเดียว คิดเองเออเองอยู่ฝ่ายเดียว ถ้างอนจะรีบมาง้อเลย อืม เพราะรู้ว่าลึกๆคนที่จะเป็นโลกทั้งใบให้กับชาว ให้กับแฟนชาวธนูได้คือชาวธนู ประมาณนั้นเลย ในบางคู่มีในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องการเงินด้วย บางคู่มันเป็นลักษณะของการที่บางที เอ่อ ดูต้องบอกก่อนว่าบางคนน่ะ มันเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติด้วยเนาะ คือเขาก็จะประเมินน่ะ แต่เขาก็จะเลือกคนที่ทำให้ หนึ่ง การเงินไม่เสีย ถ้าเป็นชาวธนูนะ สอง ถ้าถูกต้องตามศีลธรรมตามอะไรก็ตาม แล้วชาวธนูเป็นตัวจริงของเขาด้วย ยังไงเขาก็เลือกชาวธนูครับ ประมาณนั้นเลย อืม คนโสดนะ โสดสนิท โสดสนิทโดยมีความรู้สึกว่ามีคนส่องคุณ เป็นรักทางไกลก็ได้ ส่วนใหญ่เป็นรักออนไลน์ แต่ถามว่าจะรีบแจ้นเข้ามาเลยไหม ไม่ <laughs> ไม่แจ้นนะครับ คนคนนี้ไม่แจ้น ไม่รีบไม่ร้อน ซึ่งในช่วงแรกๆอ่ะของการที่บางทีเริ่มคุยกัน สร้างความสับสนให้กับชาวธนูอย่างมาก เธอจะเอายังไง <laughs> เดี๋ยวมาก็มา เดี๋ยวไม่มาก็มา ลึกๆเราคาดหวังนะ ไม่ใช่ว่าเราไม่คาดหวัง แต่เราเก็บทรง อืม อืม ชาวธนูคาดหวังนะ แต่เก็บทรง เพราะเราไม่อยากที่จะ พอพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้ว พอเราเซเยสไปแล้ว แล้วเดี๋ยว หน้ามือเป็นหลังมืออะ เกิดอะไรขึ้น อืม ประมาณนั้นเลย โสดมีคนเก่า โดยมีความรู้สึกว่าระวังชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกนิดนึง คนคนนี้อาจจะมีคนที่บางทีเขาก็ไปไปมามา หรือเป็นภาวะของการที่บางทีเขาปกปิดปิดบัง และเขาก็ เลือกไม่ได้ด้วยว่าเขาจะไปทางไหน จะเลือกทำตามใจตัวเอง คนที่เติมเต็มทางความรู้สึกให้กับตัวเอง หรือคนที่ ให้ความมั่นคงกับเขาได้ อืม ประมาณนั้นเลย บางคนเจอในเรื่องของการที่ความสัมพันธ์ไม่ปกติด้วยก็มี ต้องบอกแบบนี้เลย โสดที่มีคนเก่า ชาวธาตุดินบางคนประสบการณ์ชัดมาก มีการกลับมาง้อแน่ๆ ง้อแน่ๆครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อีโก้จัดมากเลย คุยกันแรกๆบางที เพราะ อยากคุยเหมือนคนคนที่โตแล้วมากกว่า มากกว่าที่จะมานั่งแบบ เออเธองอนเธอต้องง้อฉันสิ อืม แต่จริงๆอยากให้งอไหมใช่ ไอคนที่โตนี่แหละ จริงๆลึกๆก็เป็นเด็กมากๆเลย อืม ชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกบางคนก็อย่างที่บอกแหละครับ บางคนน่ะเหมือน ยังเลือกไม่ได้ยังสับสน ว่าจะเลือกทำตามความรู้สึกตัวเอง หรือคนที่ทำให้ตัวเองมั่นคง ดีทางความทางการใช้ชีวิตหรือการทำงาน ซึ่งบางทีมันทำให้เขาติด ได้ด้วยนะครับ โสดที่เพิ่งคุย คุยกันแรกๆ เอ่อ ระวังชาวธาตุน้ำแหละ นอกนั้นจะ นอกนั้นเหรอ ชาวธาตุดินอาจจะมีคนเก่าๆที่บางทีเขาก็ยัง ยังเคลียร์ไม่เสร็จ ยังเคลียร์ไม่หมด ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะเป็นลักษณะของการที่บางทีอ่ะ ดูดีๆนะ ดูดีๆ บางทีอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติด้วยนะครับ ในบางคนบางกรณีเนาะ อ่ะ ไพ่ Oracle สี่ใบ เป็นยังไงบ้าง ใบแรกก่อน New Experience and Possibility เนาะ การที่จะ ไปเริ่ม chapter ใหม่ๆ จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับใคร หรือจะเรียนรู้อะไรกันใหม่ บางคนเรียนรู้กันอยู่แล้วไง แต่เพียงบางทีเรื่องเก่าๆก็ยังไม่ได้แก้ไขหรอก แต่มันควรจะถูกได้รับการแก้ไขบนความรับผิดชอบที่ดี และควรจะเริ่มต้นใหม่กันได้แล้ว อืม สำหรับคนมีคู่ จริงๆทั้งคนโสดด้วยแหละ มันเหมือนกับว่า ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยกันได้แล้ว อืม ก้าวออกมาจาก comfort zone ตัวเองนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณได้คำตอบว่าคุณน่ะ สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อ่ะ คุณกำลังเผชิญ ความรักที่คุณคาดหวังจริงๆหรือเปล่าด้วย บางทีต้องเอาตัวเองอะไปอยู่ใน ความรู้สึกที่ สดใหม่อะอยู่ตลอดเวลาสดใสสดใหม่อยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นเลย Be gentle with yourself บางทีอาจจะต้อง ไม่ต้องตึงกับตัวเองก็ได้ บางทีมัน คือหลายๆคนอะมันเป็นภาวะของการที่คาดหวังจากอีกฝั่งหนึ่งมากเกินไป ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ คาดหวังกับอีกฝั่งหนึ่งมากจนเกินไป จนบางทีเรามีความรู้สึกว่า คนที่พอดีกับฉันอะมันน่าจะยังไม่มี อืมทั้งที่ความจริงอะอาจจะเป็นคนที่เรากำลังสงสัยอยู่ก็ได้อะ บางทีเราก็ต้องถามตัวเราเองด้วยนะว่าความต้องการของจริงๆของเราอะเราต้องการคนแบบไหนอะ เราก็คนธรรมดาเขาก็คนธรรมดาเหมือนกันหรือเปล่า ประมาณนั้นเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องคาดหวัง กับ อนาคตนะแต่คาดหวังว่าในตัวตนของเขาอะ แล้วมันทำให้ ตัวเราอะ เป็นยังไง สดใสไหมมีความสุขหรือเปล่า มีความสุขในทุกๆวัน happy อยู่ตลอดเวลาไหมเพราะใบต่อมาคืออะไร Fate Approach ครับคือมันเป็นในเรื่องของการที่บางทีเติมเต็มความสดใสให้กันและกันได้มากน้อยแค่ไหนสองใบนี้มันเหมือนมาคู่กันเลยอืม มันเหมือนมาคู่กันตรงที่ว่า ถ้าเราอ่อนโยนกับตัวเองก่อนเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน แล้วเรามองความตามหลักความเป็นจริงแล้วว่าเออคนคนนี้ทำให้เราสดใสเหมือนกับตอนที่เราอยู่กับตัวเองได้ไปต่อกับคนนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องลังเล แต่ถ้าคนไหนมีความรู้สึกว่าไม่ได้ให้คุณค่าคุณและทำให้คุณมีความรู้สึกว่า drop ทางความรู้สึกด้วยก็ไม่ต้องไปครับแค่ง่าย อืม ไม่ได้พาทำให้เราไปเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆหรือ chapter ใหม่ๆหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตคู่หรือในความสัมพันธ์ ไม่ต้องไปครับ เพราะความรับผิดชอบเบื้องต้นในการใช้ชีวิตคู่หรือพื้นฐานการใช้ชีวิตคู่เขาก็ยังทำให้เราไม่ได้เลย อืม โอบกอดอะไรที่มันเป็นความสวยงามของคุณที่แท้จริงเอาไว้นะครับ Seek Beauty เลือกความสวยงามจริงๆที่คุณมั่นใจว่าคุณรับได้จริงๆ แค่นั้นเลยครับ แล้วหลายๆอย่างมันจะตอบตอบคุณเอง เหมือนตอบ feedback กลับมาเลยครับว่า คุณมองเห็นเขาแล้วคุณมองเห็นตัวเองไหม คุณมองเห็นเขาแล้วคุณมีความรู้สึกว่า เออ ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆนะ เราไม่กลับไปอยู่จุดเดิมนะ เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และความรับผิดชอบอ่ะมันเท่าเทียมกันประมาณนั้นเลยครับ ขอบคุณนะครับชาวธนูครับ แล้วไปเจอความรักที่ดีๆกันนะสำหรับทั้งคนโสดและคนมีคู่เนาะ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ